กินไหมลูกพริก กินกินไม่ได้นะ เวลาป้อนกินข้าวไม่กิน น้ำตาลรู้ไว้น้องสักขวด ขวดกี่บาทอะ น้องไม่กินกับข้าว ขนมจีนกินไม่ได้นะลูก
ครับสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งความคือของมันครับผม เจ้ามาเล็กผมครับผม บ่ได้ออกบ่ได้ลงดินโดนแล้วพี่น้อง บ่ได้ออกไปโดนแล้วนอนกินข้าวกินน้ำแต่อยู่เฮียนนี่ เอาลงซ้อมก็ลงซ้อมแต่อยู่เฮียนนี่ครับผม ช่วงนี้จานเพิ่มก็ เรียกเขางานเขาครับผม ใกล้สงกรานต์กับงานเขามาหลายก็เลย บ่ได้ออกต้อนก อยากไปก็ที่เป็นนกอื่นแล้วพี่น้องแต่บ่ได้ไป ถึงอยากไปต้อนกผาเนี่ยก็อยากไปอยากเอานกดินไปก็อยากเอาไปครับพี่น้อง <laughs> โอ้เป็นตะยูแล้วกินแล้วเขาแล้วล่ะ อยากไปหากินเขาป้าแล้วพี่น้องเลย อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องนี่ผมฉีดน้ำให้หัวแต่แล้วนี่พี่น้อง ก็อาบน้ำหัวแต่แล้ว พอถึกน้ำก็คัน ฉีดน้ำ อากาศ ช่วงอากาศบ่ายๆครับผมช่วงบ่ายๆนี่มันร้อนผมก็ฉีดน้ำให้ครับผมฉีดน้ำให้เรียบร้อยก็ ยืนคันใส่ขนครับผม นอนแบบนี้ นี่แหละครับ นกดินอีกตัวหนึ่งในบ้านผมตัวตัวนี้ตัว ตัวรักผมครับตัวนี้ <laughs> ลูกไส้ล่ะ นี่แหละครับเจ้าม้าเหล็ก ตัวนี้ว่าได้เปิดแบงค์นะพี่น้องเด้อผมเอาไว้เฮ็ดสายพันธุ์ครับผม ผมเอาไว้ ถ้าเล่นไว้เฮ็ดสายครับผม รอติดตามผลงานสุดลูกๆเขาครับผมเดี๋ยวผมกำลัง หาเนื้อคู่ให้เขาอยู่ครับผม นั่นแหละคิดว่าจะไปหาอาจารย์ทั้ง อีก อืมจังสิบ่เอ่ยชื่อเพิ่นบ่เอ่ยชื่อดีพี่น้องเดี๋ยวได้ผมเอาน้ำเพิ่นมาก่อนจังสิเอ่ยชื่อเพิ่นครับผม ทั้งนั้นกับนกดินโดยตรงเลยครับผม เดี๋ยวผมผมสิบอกว่า ผมสิไปเอา เมียเขาตัวใดมาครับผม
พี่ปูดหรอกเอาเข้าตู้เย็นเป็นชาติแล้วนะ
กำลังทาบทามกันอยู่ครับผม เอา เอาก็เอาดีๆเลยล่ะพี่น้องผมบ่เอา นกสาวนกหยังมาแบบว่า มาวัดเอาครับผมผมเอาแม่ที่มีผลงานมาโหลด เอามาเข้ากับตัวนี้ครับผม
ตู้เย็นยังไม่เลย
ฝากติดตามมึงนี้เด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นกันไปไปครับผม ว่าผมจะคุยกันกับ เจ้าของตัวเมียนั่นสิสิได้ราคากันบ่พี่น้องเว้ากันแบบง่ายๆครับผม เข้าใจง่ายๆคือว่าผมสิได้ราคากับเพิ่นบ่ราคาตรงกันก็คือได้มาครับผม เสียมาเขาก็นี่แหละครับบักมาเล็กผมนี่แหละ เดี๋ยวจังสิบอกในคลิปต่อไปว่าเจ้ามาเล็กนี่มาได้ใส เป็นลูกตัวใดครับผม
เฮ้ยดีกินเอ้ยตาย
โอเคครับผม สวัสดีครับ